สถานการณ์เนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าจากจากเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ตลาดเนี่ยลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีการลงเมื่อวันจันทร์เนี่ยถึงกับ เก้าสิบ point นะฮะนะฮะในแง่ในแง่ของ sentiment เนี่ยต้องบอกเลยว่าเสียแล้วก็เทคนิคเนี่ยแบบลงมาเนี่ยทำให้หลายคนตกใจ แต่ในแง่ของตัวเลขทาง macro ที่ผมดูอยู่นะไม่มีอะไรที่แย่ลง
ค่ะ
ตัวเลขกลับเป็นดีขึ้นซะด้วยซ้ำไปนะครับ ภาพของการแก้ไขปัญหาของยุโรปเนี่ยชัดเจนขึ้นเยอะ
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนกับพี่ม่อนตอนที่ไปเอ่อเราไปต่างจังหวัดด้วยกันนะครับ เมื่อวันเสาร์นะฮะ
ค่ะ
ครับ ก็คือเอ่อถ้ามีการใส่เงินเข้าไปที่ อี เอฟ เอส เอฟ คือ European Financial Stability Facility เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับให้กระสุน ให้กระสุนปืนกลกับทาง อี ซี บี ไว้คอยต่อสู้กับศัตรูนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มขยายวงเงินเนี่ยจาก สี่ร้อยสี่สิบแปด
ค่ะ
billion ยูโรเป็นประมาณ สอง trillion ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นนะฮะ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ
แล้วเกิดขึ้นหรือยังคะ
ครับ เอ่อเมื่อเอ่อกำลังจะเกิดขึ้นครับ เมื่อคืนเนี่ยมีการโหวตรัฐสภาของฟินแลนด์น่ะปรากฏว่าทางฟินแลนด์เนี่ยผ่านให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ ก็เป็นสัญญาณมาแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ก็เป็นของ ใช่ครับ วันคืนนี้เป็นของเอ่อเยอรมัน
เยอร เยอรมัน
นะฮะสักหกโมงเย็นของบ้านเราเนี่ยจะรู้ผลแล้ว
ค่ะ
นะครับเอ่อถามถึงอย่างอื่นเนี่ย ตัวเลขทางเศรษฐกิจตัวเลขทางด้าน interbank rate ของยุโรปดีขึ้น สิบ bip นะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขของ Credit Default Swap ของแบงก์ใหญ่ๆ ที่เป็นแบงก์ที่มีปัญหาเช่น Société
ค่ะ
Barclays เอ่อ Royal Bank of Scotland พวกนี้ดีขึ้นไม่ได้เลวลง
ค่ะ
นะ โดยเฉพาะเอ่อ Société เนี่ยจาก สี่ร้อยยี่สิบ bip เนี่ยลดเหลือ สามร้อยยี่สิบ bip ผมถือว่าดีขึ้นเยอะเลยอะ
ค่ะ
นะดังนั้นการที่บ้านเราเพิ่งจะมาตกใจกันผมคิดว่าน่าจะเป็นผลตามหลัง คือคล้ายๆว่าเขาลงมาแล้วเราก็ลงตามนะครับ
ค่ะ
นะฮะเอ่อถามว่าอะไรที่ทำให้ผมคิดว่า index น่าจะกลับได้จากนี้ไปตอนนี้ไปผมเห็นการ cover short ในหลายตลาด cover short ก็หมายถึงว่าฝรั่งกลับมาซื้อนะฮะ
ค่ะ
เห็นในตลาดเกาหลีและไต้หวันมาสองวันแล้ว มีการซื้อกลับมาประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านเหรียญทั้งสองตลาดเลยนะฮะเห็นฝรั่งเนี่ยหยุดขายในตลาดเรา
ค่ะ
ซึ่งก็เหมือนกับที่เกิดขึ้นในตลาดต่างประเทศด้วย เพียงแต่เขาซื้อเลย แต่บ้านเราเนี่ยยังไม่ซื้อเยอะนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นในแง่ของผมผมคิดว่าบน index ที่ไหลลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโอกาสมากกว่า แม้ว่าบางโบรกเนี่ยจะ recommend ให้ขายตรงนี้แล้วลงไปข้างล่างอีกประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย point ผมกลับไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ ผมว่าสถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นโดยลำดับ
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่เร็วขึ้นมากนักนะฮะบนลูกค้าที่เราขายออกไปประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติมีเงินอยู่ร้อยบาทเนี่ย
อืม
เราให้กลับมาซื้อประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่มีอยู่
ค่ะ
แล้วนะครับครับ
ณ การเคลื่อนไหวของอินเด็กซ์ระดับนี้หรือเปล่าคะเก้าร้อยต้น
เออซื้อมาสามวันแล้วครับซื้อมาตั้งแต่วันที่ลงวันจันทร์อังคารและวันพุธวันนี้เอ่อซื้อน้อยมากแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆค่ะ ค่ะ
ก็รอผลคืนนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนักลงทุนช่วยสวดมนต์ด้วยให้คุณเมอร์เคิลเนี่ยเธอเอ่อได้รับเสียงโหวตตามที่เธอหวังนะครับ
ค่ะถ้าถ้าเยอรมันโหวตผ่านในการช่วยเหลือกรีซแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้ภาพรวมของตลาดทุนตลาดหุ้นทั่วโลกน่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ดีขึ้นครับเพราะว่าหลายๆคนหวังเรื่องนี้ไว้นะครับว่าเนื่องจากเเยอรมันเนี่ยเป็นผู้ที่ใส่เงินเข้าไปในกองทุนนี้เนี่ยประมาณหนึ่งในสี่
ค่ะ ค่ะ
เขาถือเป็น proportion ใหญ่สุดนะฮะส่วนฝรั่งเศส
ค่ะ
สเปนอิตาลีเหล่านี้เนี่ยคงจะโบสให้อยู่แล้วนะฮะ
อืม
ครับ
กลุ่มพวกพวกเขาอยู่ใช่ไหมสเปนอิตาลีฝรั่งเศส
ก็เป็นกลุ่มที่มีปัญหาแล้วครับ
กลุ่มที่มีปัญหาก็ต้องโหวตเอาอยู่แล้ว <laughs> ค่ะค่ะ
ใช่ไหมอืม ครับ
ก็ ประมาณหกโมงเย็นคืนนี้นะคะ
ครับช่วยกันสวดมนต์ครับ
สมมุติถ้าเยอรมันผ่านฟุบตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้จะวิ่งปูดเลยป่ะ
ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลกคงขึ้นครับ
ถ้าคนยังไม่มีหุ้นตอนนี้ล่ะคะอยากได้หุ้นเก็บต้องตามหุ้นกลุ่มไหน
งั้นก็รอรอดีกว่าครับเอ่อสำสำสำหรับตอนนี้ผมคิดว่าเอ่อรอผลให้มันชัดเจนดีกว่าครับอย่างที่เคยเรียนนะครับหุ้นขึ้นขึ้นช้ากว่าหุ้นลงสามเท่า
อ๋อ
นะฮะต่อให้ข่าวออกมาแล้วนะจังหวะขึ้นก็ยังมีเอ่อจะมีจังหวะให้ซื้ออยู่ดีนะครับ
ค่ะ
ครับอืม
ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการไต่เขาค่ะคุณผู้ฟังขึ้นดอยกัน
แต่แต่แต่อย่างไรก็ตามผม
<laughs> ตอนที่ลงจากดอยมันวูบมาทีเดียวเลยนะ
ครับ
ค่ะ โอ้ต่อจากนี้ก็ก็ก็ว่ากันนะคะแต่ว่าใครที่มีเงินเยอะๆถ้าอยากเรียนรู้เรื่องราวของการลงทุนต้องหาข้อมูลอบรมสัมมนากันก่อนนะคะ คุณชูกิตคะ
ครับเห็นด้วยครับ
ค่ะ อ่ะร่วมด้วยช่วยกันช่วยให้ข้อมูลความรู้กับนักลงทุนนะคะ
ได้ครับ
ค่ะค่ะก็ต้องติดตามหกโมงเย็นขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ